สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะพาไปจับหมูขุนนะ เราจะจับหมูขุน เอาไปไว้ที่คอกด้านหน้าฟาร์มนะคะ เพื่อขายนะ วันนี้เราจะขายหมูขุนออก2ตัวนะคะ ให้งานศพเนาะ ปกติเราก็จะจับทีละตัวค่ะ เอาไปไว้หน้าฟาร์มที่คอกพักนะคะ อยู่ด้านหน้าฟาร์มเนาะ กรงที่เราใช้จับจะเป็นกรงแบบนี้นะคะ สูงๆแบบนี้ไม่ใช่กรงตับนะ กรงนี้เราจะใช้เฉพาะในฟาร์มนะคะ ไม่เคยออกนอกฟาร์มเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็แบบฆ่าเชื้อทุกวันนะคะ ก่อนเอามาจับหมูนะ นี่กรงที่เราใช้จับจะเป็นกรงสูงสูงทรงสูงสูงหน่อยนะคะ หมูมันค่อยจะเข้าง่ายเนาะ แล้วก็จับง่ายด้วย จับง่ายกว่ากรงตับนะคะ กรงตับที่มันแบบเตี้ยๆเนาะ หมูมันวิ่งเข้ายากนะคะ อันนั้นไม่สะดวกเนาะ รถที่เราใช้ขนหมูก็เนี่ยค่ะ ซาเล้ง <laughs> ใช้ในฟาร์มใช้ง่ายนะคะ ใช้สะดวก นี่เนาะ สำหรับฟาร์มเปิดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฟาร์มไทยบ้านนะ นี่ จับ2ตัวนะคะ ค่อยๆโหลดไปทีละตัวนะ เรามีเครื่องทุ่นแรงนะคะ จับคนเดียวก็ได้นะ ถ้าอยู่นี่ แต่ก็แบบเนาะ หมูมันก็หนักอ่ะ มันต้องมีคนช่วยเข็น2คนพอดีค่ะกรงนี่อย่างที่บอกเราฆ่าเชื้อทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่เคยออกนอกฟาร์มเลย มันถึงเอาเข้าไปในคอกได้นะ นี่ก็จะจับแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้สามีโชว์การจับหมูให้ดูนะคะ <laughs> นี่เลย ค่อยๆต้อนอ่ะเนาะ ต้อนมันเข้าไปในกรง หมูชุดนี้ไซส์นี้จะประมาณ 90 ค่ะ เจ้าภาพต้องการหมูไม่ถึง100กิโลนะคะ ก็ขายตามจำนวนงบประมาณของเจ้าภาพค่ะ ชุดนี้จะเป็นหมูขุนที่อายุ 4 เดือนครึ่งนะคะ นับจากเกิดนะที่เราขายออกไป เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยมีหมูนะคะ เราก็จะแบบขายก่อนอายุนะ ช่วงนี้จะเป็นหมูก็จะไซส์ 90 ถึง 100 กิโลค่ะ โดยประมาณ ก็ยังพอได้อยู่นะกำไร กรงนี้เดี๋ยวมีคนถามหนักเท่าไหร่ กรงนี้หนัก 25 กิโลนะคะ ที่เราใช้อยู่ นี่กรงนี้ ตาชั่งเราก็ยังเป็นตาชั่งแบบลูกตุ้มเมื่อสมัย 10 ปีที่แล้วอยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่ <laughs> นะ ก็ แล้วแต่จะหามาได้ค่ะ เราก็ใช้งานอยู่ก็จะประมาณนี้ก็เอาไปชั่งขายเป็นกิโลนะคะ ที่ขายออกชุดนี้ก็ตามราคาประกาศเลยค่ะ ก็เอาแค่2ตัวเนาะ เราก็ขายตามราคาประกาศเลย 75 บาทนะคะ ที่ขายออก นี่ จับ2ตัวนะ นี่ เห็นไหมหมูก็จะไซส์นี้ค่ะ หมูขุนนะเนาะ 75 บาท หนัก 90 กิโล คิดว่าได้กำไรไหม ได้อยู่นะ ต้นทุนหมูมันประมาณ 5-6 พัน ถ้าเกิน 5-6 พัน แล้วก็นั่นแหละคือกำไรนะคะ ก็ได้อยู่ ช่วงนี้ ถึงราคาหมูจะลงเนาะ แต่แบบถ้าเกิน 65 บาทก็ยังได้กำไรอยู่นะคะ ผู้เลี้ยงนะ อย่าบ่นเลยเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นไปตามกลไกตลาดค่ะ ช่วงนี้ 38 บาทก็เคยขายมาแล้วนะคะ <laughs> มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอะเนาะ ตามสภาวะตลาดค่ะช่วงนี้ แต่แบบถ้าเราแบบไม่ซีเรียสอะเนาะ แบบทำไปเรื่อยๆ ทำแบบทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะหมุน เงินมันก็จะหมุนอยู่ทุกเดือน ถึงจะขึ้นจะลง เราก็ยังแบบพอมองเห็นกำไรอยู่นะคะ ก็คิดซะว่าเนี่ย 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกำไรล้วนๆเลย เพราะว่าหมูแพงมากนะ ถ้าใครมีหมูขาย อยู่นี่เราจะแบบมีหมูขายทุกเดือนค่ะ เราก็เลยแบบไม่ซีเรียสเรื่อง ขึ้นขึ้นลงลงเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังแบบไม่ได้ลงมากเนาะ 75 บาทยังถือว่าเป็นแบบราคาที่ดีนะคะ ถึงอาหารหมูจะขึ้นเนาะ มันก็แบบยังได้พอได้กำไรอยู่นะคะ นี่ ระยะห่างจากหน้าฟาร์มจนถึง ตรงเล้าหมูนะ ก็ประมาณ 500 เมตรค่ะ ถือว่าไกลอยู่นะ นี่ ซาเล้งคันนี้ก็ไม่เคยออกนอกฟาร์มเลยนะคะ ถึงออกไปก็ ไปแค่ถึงหมู่บ้านก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเหมือนเดิมค่ะ เวลาเข้ามา เราก็แบบป้องกันโรค แบบ แม่ก็แบบไม่ได้ปล่อยปละละเลยอะเนาะ เราก็ยังแบบระวังตัวอยู่นะคะ นี่ ทุกอย่างต้องฆ่าเชื้อค่ะ นี่ วิธีฆ่าเชื้อแล้วก็คือฉีดพ่นยาแล้วก็ต้องพักรถนะคะ 30 นาทีนะ เป็นอย่างต่ำนะคะ เพื่อให้มันฆ่าเชื้อโรคก่อน นี่ เนี่ยก็จะเอาโหลดหมูมาลงตรงนี้นะ เวลาเขามาเขาก็เอารถ มาถอยเข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็เราก็ต้องฆ่าเชื้อโรคตลอดเหมือนกันนะคะ นี่เลย ใครแบบมีลักษณะฟาร์มเหมือนเราก็ใช้เหมือนของเราก็ได้นะ ใช้รถซาเล้งขนหมูขึ้นมาค่ะ อย่าให้เขาเอากรง เข้าไปในคอกหมูนะคะ เป็นอันตรายอย่างมากเลยนะช่วงนี้ ก็อย่างที่บอกโรคมันก็มากับพวกขนหมูนี่แหละ พวกจับหมูนี่แหละค่ะ พวกกรงของใช้มือสอง ของใช้ที่เอามาจากฟาร์มค่ะ พวกกรงโน่นนี่นั่นที่เขาขายมือสองตอนนี้ก็ต้องระวังนะคะ รถที่มาส่งอาหารหมูเหมือนกันค่ะ นั่นก็ต้องฆ่าเชื้อนะ พักรถก่อนนะคะ ค่อยเอาเข้าไปในฟาร์มนะ โอเค อันนี้แค่โชว์ให้ดูนะคะ ว่าเราจับหมูแบบไหน เอามาไว้ขายแบบไหนนะคะ เอาไปใช้ได้นะ อันนี้ก็แบบมันช่วยได้อยู่นะคะ ไม่ได้ให้เอาแบบกรงเข้าไปในคอกหมูของเรานะ อันนั้นไม่ควรทำนะคะ ถึงมันจะแบบลำบากยุ่งยากเนาะ แต่ก็ ควรจะทำแบบนี้ค่ะ ขนออกไปไว้ข้างนอกเลย ขายด้านหน้าฟาร์มเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพื่อความอยู่รอดของฟาร์มของเราเองนะคะ เราทำแบบนี้มาเป็นระยะเวลาเนี่ยเข้าปีที่4แล้วนะคะ ที่แบบจับหมูออกไปไว้ด้านหน้าฟาร์มนะคะ เพื่อขายนะ รถขนหมูจะไม่ได้เข้ามาในฟาร์มเราเลยนะคะ นี่เราก็จะทำแบบนี้ตลอด ถึงจะจับขายเป็น10ตัวแล้วก็จะขนแบบนี้ค่ะ ขนทีละตัว <laughs> ลำบากแต่ก็อย่างที่บอกเพื่อความปลอดภัยค่ะ เนี่ยกรงหมูก็อย่างที่บอกมันก็แบบอยู่ในฟาร์มของเราเลย ไม่ได้ใช้กรงหมูของพ่อค้านะคะ เราก็จะทำความสะอาดตลอดนะ ฆ่าเชื้อทุกวันเลยนะคะ ที่จับหมูแบบนี้เลย เพราะว่าถึงยังไงมันก็ต้องเอาไปแบบคอกข้างหน้าอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็แบบฆ่าเชื้อตลอดค่ะ นี่ เอาไปใช้ได้นะคะ อย่างน้อยก็ควรมีแบบคอกข้างหน้าฟาร์มนะคะ เอาไว้ขาย เนี่ย เวลาจับหมูขายขนไปไว้หน้าฟาร์มเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัย นี่ ประมาณนี้ ไม่ได้ยากเนาะ แต่ลำบากอยู่นะ เวลาทำคนเดียวลำบากอยู่นะคะ ต้องหาคนช่วยเนาะ <laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคำเงินฟาร์ม Channel บนช่อง YouTube และคำเงินฟาร์มเพจบน Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ